สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ทีเด็ดเด็กเก็บบอลกับผมลุงใหญ่ป้อมพระกาฬทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันประจำวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ จัดไปสำหรับทีเด็ดฟุตบอลเต็งเน้นๆ1ตัววันนี้นะครับ ไปดูฟุตบอลโรมาเนียลีกาวันนะครับ คู่ระหว่างดินาโมบูคาเรสต์นะครับ วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ อะคาเดมี่คลินเซนีนะครับ ขออนุญาตนำพาทุกท่านไปดูสถิติกันสักนิดหนึ่งนะสำหรับคู่นี้นะครับผมเจอกันมา 3 ครั้งล่าสุดเป็นฝ่ายของคลินเซนีที่เอาชนะบูคาเรสต์ไป 3-1 ในนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้เสมอกันมา 1-1 แล้วครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นฝ่ายของบูคาเรสต์เองที่เอาชนะคลินเซนีไป 3-1 เช่นกันนะครับก็ถือว่าต่างฝ่ายต่างเอาชนะกันมา 1 ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันมา 1 ครั้งนะครับ ผลงานของเจ้าบ้านอย่างดินาโมบูคาเรสต์นะครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการที่ผ่านมาเก็บชัยชนะทั้งหมดได้ 2 นัดนะครับแพ้ไป 2 เสมอ 1 นะครับล่าสุดบูคาเรสต์พ่ายแพ้ให้กับFCU คลาเวียนะครับคลาวิโอวานะครับผม 1-0 นะครับ สำหรับเกมในบ้านของบูคาเรสต์นะครับ5นัดหลังสุดที่ผ่านมายังไม่แพ้กันเลยนะครับเรียกว่าเป็นสถิติที่สวยหรูมากๆนะครับสำหรับบูคาเรสต์นะครับเป็นการเก็บชัยชนะทั้งหมดได้ 4 นัดนะครับเสมอ 1 นะครับล่าสุดเนี่ย เป็นฝ่ายของดินาโมบูคาเรสต์ที่เอาชนะโวลุนทารีมา 3-2 นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เสมอกับ ซินเดียมา 0-0 ไม่มีสกอร์นะครับเป็นการเอาชนะแฮนดิแคปได้ 4 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 ถือว่ายังกำไรเต็มๆนะครับสำหรับดินาโมบูคาเรสต์ครับ ข้ามฟากมาดูฝั่งผู้มาเยือนอย่างคลินเซนี่กันบ้างแล้วกันนะครับรวมทุกรายการที่ผ่านมา 5 นัดนะครับผมเป็นการเก็บชัยชนะได้นัดเดียวนะครับเสมอ 1 นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแพ้มา 3 นัดรวดนะครับเป็นฝ่ายของคลินเซนี่เองนะครับที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของ CFR Cluj นะครับผมแล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้ครูชไป 2-1 นะครับ ส่วนผลงานเกมไปเยือนของคลินเซนี่5นัดหลังสุดที่ผ่านมาผลงานย่ำแย่มากๆนะครับผมเก็บได้แค่แต้มเดียวจากการเสมอกับ คราวิโอลานะครับ 0-0 นะครับล่าสุดเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับเซฟซี่ 2-0 เรียกว่าพ่ายแพ้ 4 นัดนะครับแล้วก็เสมอ 1 ในเกมไปเยือนนะครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคลินเซนี่นะครับ สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับผมก็วันนี้ ดินาโมบูคาเรสต์เจ้าบ้านนะครับผมจะมีโรเบิร์ตบอนโดเวเอนูนะครับผมลงไป 2 นัดยังไม่มีประตูนะครับแล้วก็มิไฮเนคูเตสคูนะครับ2นัดยังไม่มีประตูเช่นกันนะครับแล้วก็แนวรุกก็จะใช้คริสเตียนโคเลสคูนะครับที่ลงไปแล้ว 2 นัดซัดไป 3 ประตูที่จะคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังอีกแรงหนึ่งนะครับ สำหรับคลินเซนี่นะครับวันนี้จะส่ง 3 ประสานแนวรุกเช่นกันนะครับมีเวลเลียมอาโมริมนะครับ2นัด0ประตูนะครับอาโพส ตัวรอสนะครับเวลิออสนะครับ2นัด0ประตูเช่นกันนะครับก็แล้วก็ยังมีในส่วนของบาติต้าคลาซินีนะครับ2นัด1ประตูจะคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังเช่นกันนะครับค่ำคืนนี้ ดูจากสถิติแล้วเนี่ยวันนี้ผมให้ไปอยู่ที่ดินาโมบูคาเรสต์นะครับเป็นฝ่ายของ ผู้มาเยือนอย่างคลินเซนี่นะครับที่เปิดเรทราคามาต่อที่ครึ่งลูกนะครับถ้านับจากสถิติจริงๆแล้วเนี่ยบูคาเรสต์นะครับผลงานในบ้านยังไม่แพ้เลยนะครับวันนี้ผมฟันธงมาอยู่ที่ดินาโมบูคาเรสต์ลองไปครึ่งลูกนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ใครที่ชื่นชอบก็ตามกันได้ใครที่ ไม่ชอบก็สวนกันมานะครับวันนี้ผมลุงใหญ่ป้อมการต้องขอฝากช่องเด็กเก็บบอลไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ